สวัสดีวันที่หนึ่งเมษายนค่ะ นี่คืออาหารเช้าและเที่ยงของโอกับฮิวนะคะ ตอนเกือบจะบ่ายโมง ระหว่างที่เรานั่งทานอาหารเช้าเนาะ ฮิวเล่าให้เพื่อนฟังริชาร์ดว่าโอไปที่โบสถ์แห่งนี้เราสนใจ history ของมัน เขาก็เลยอันนี้เอาโปสการ์ดมาให้อ่ะเพื่อนๆ น่ารักมากเลยโปสการ์ด church ที่โอไปเมื่อวานเนาะ คิดวาดโดย iPad นะคะ อันนี้ก็เป็นประวัติ ประวัติเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เกิดโรคห่าระบาดเนาะ หมู่บ้าน cottage แถวนั้นก็ถูกเผา เผาหมดเลย เหลือแต่โบสถ์อันนี้ไว้ค่ะเพื่อนๆ เห็นริชาร์ดบอกว่าเวลาหน้าที่ snow มี snow เนาะ snow หนามากหนาจนท่วมท่วมรั้วรอบๆโบสถ์เลยค่ะ ลึกขนาดนั้นเลย นี่ต้นบลูเบอร์รี่ของโอกำลังงอกอะค่ะ จะได้กินไหมบลูเบอร์รี่ <laughs> หิวขี้หนาว ส่วนอันนี้เป็นต้นพีโอนี่กำลังงอกกลับมาละ ชอบต้นไม้พวกนี้มันหลับไหลในฤดูหนาวแล้วมันก็กลับอีกทีหนึ่งตอนสปริง นี้คือสิ่งที่กินบ่อย นี่ก็เรียกหอมแขกเนาะ ต้นหอมแหละ หอมแขก ส่วนอันนี้หอมแบ่ง กินบ่อยก็เลยต้องปลูกเอาไว้เยอะๆ How the cookie here edible?
I like these cookies.
Yeah.
I'm proving they're edible by I'm actually eating them. So <laughs> the ultimate proof of edibility.
And also poop is keto because it not make you dizzy.
True.
Keto keto shortbread ค่ะ ทำมั่วๆโดยโอ
Hmm.
The absence of historical medical records from London
ดินเนอร์ง่ายๆวันนี้เป็น
hindered staff in Darlington in
sirloin steak.
How'd you do this?
appreciating the nature of Mina's impulsive behaviour.
Why it's better than the striped one?
Haven't had it yet.
His father, James Swanson, said he had concerns lessons were not being learned
It's clever though. Little
ใช้มีด
and mentioned last week's consultation report,
<laughs> ทำไมมันเป็น หยักๆฮิวถามทำไมมันเป็นหยักๆนี่ไง
which rated the Tees, Esk and Wear Valleys Trust as inadequate.
เพื่อนๆ ตัด ตัดมันเทศอะเนาะ
Inspectors said it has
อันนี้ของโอค่ะเป็นเนื้อส่วน
figures for the North East Cumbria.
rump steak นะคะ
We run alphabetical order as well, and it shows the infection rate
แต่ของฮิวเป็น sir sirloin ฮิวจะ เป็นส่วนที่
per one hundred thousand of
นุ่มกว่าของโอส่วนเหนียว
for the seven days up to March the twenty-eighth as compared.
เนี่ยค่ะเพื่อนๆอาหารเย็นดินเนอร์ สวัสดีวันศุกร์ที่สองเมษายนค่ะ วันนี้มีน้ำค้างคังคานิ้ง น้ำค้างคำคะนิ้ง หนาวมาก หนาวจนเกิด frost แต่ทำไมโอยังทาครีมกันแดด แดดก็กำลังออกค่ะเพื่อนๆ นี่มาโอมาอยู่นี่เจอครีมกันแดดอันนี้ร้อยสิบกลิ่นหอมดีด้วยค่ะเพื่อนๆ ใช้ดีดี แล้วแบบว่าคิดถึงแม่อยากซื้อกลับไปฝากแม่ สักสิบยี่สิบหลอด
What? Look at you, pretty cat on there. Do you want to come out for a walk? I don't think so. I'm not sure I want to go. I thought I'm pretty sure.
It's very cold.
Pretty sure I don't want to go.
<sighs> ฮิวกำลังจะออกไปเดินไปเดินคนเดียว
But I have to do it. Part of Daddy's training.
อืมทิกิ agree ใช่ไหมทิกิทิกิทิกิขออยู่ในบ้านอุ่นๆดีกว่าใช่ไหมลูกแดดนี้ไปเดินละ เหลือเราสองคนละอืมอาหารเช้าและเที่ยงวันนี้นะคะ ตอนบ่ายโมงยี่สิบหกวันที่สองเมษายนของโอเป็นไก่ทอดทานกับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ ส่วนฮิวก็อาหารเช้าเหมือนเดิมทำโดยโอค่ะ ไข่ม้วนอย่างสวยงาม Beautiful egg by me.
Thank you, darling. It looks very beautiful, and I feel like I really need it.
<laughs> ฮิววันนี้ไปเดินทั้งหมด แปดจุดสาม ไมล์ใช่ไหม แปดจุดสาม
Right, Ma?
ไมล์
Yes.
Good, well done.
That's about twelve, thirteen kilometers.
สิบสามกิโลเมตรป้าดส่วนโออยู่บ้าน นั่งเล่นเกมค่ะรอ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ยังไม่มืดเลยนี่คือซัมเมอร์ของอังกฤษนะคะ
Summer in the city!
อาหารเย็นวันนี้เราสองคนตกลงกันว่าจะทานชีส
Which is why it's going to be five degrees to uh, minus five degrees, no, zero degrees.
แล้วก็จะลองชิมเหล้าบ๊วยนี่นะคะเพื่อนๆ โอ ซื้อมา
We don't have any small ice cubes, do we?
โอซื้อมาเพื่อมาทำกิมจิค่ะ นึกว่าขวดมันจะเล็กไง พอของจริงขวดมาใหญ่ๆ ก็เลยว่าจะลองชิมเหล้าบ๊วยกันวันนี้ ลองชิมดูแค่หนึ่งเป๊ก <laughs> คนละหนึ่งเป๊ก Will be okay?
Don't know. We're about to find out.
ไม่เคยกินมาก่อน Have you ever tried it before?
Nope.
เหมือนกันเลย Same. I'm- I never tried it before. But Japanese people, they said it's good to eat it before meal,
Right, you can't trust it.
like clear your palate you know
You mean takes the skin off your tongue?
Come on, try. Tell me.
Smells good.
Yeah, smell like a plum because this is a plum liquor.
Supposed to be good. It's good to drink before meal.
It's nice.
Yeah.
Yeah, it's good. I like it.
โกหกหรือเปล่าโกหกหรือเปล่า
Like a hot look.
Slow down, man. <laughs> Put it back in.
Too late. Don't have to.
หิวมั่วหรือเปล่าต้องลองชิมดู
Shame to waste the ice.
เอออร่อยอุ้ยอร่อยเพื่อนๆ Is this good? How many alcohol degree? Seven?
I'm drunk. No, more than that.
อืม หวานหวานรสชาติเหมือน เหมือนพลัมอะค่ะ อร่อยโอเคอยู่อันนี้เป็นชีสฮิวชอบสองตัวนั้น ส่วนของชอบอันนี้เป็นชีส charcoal ค่ะสีดำๆ
Mm, not that great. But
อันนี้เหรอไม่อร่อย
it's white Stilton.
อืม
I think this is a bit tired.
I think the problem is you not remember the name of the cheese and you keep buying the wrong thing.
This is white Stilton. I've never had it before. <laughs> Cheeky bugger.
<laughs> อยู่คือมาอยู่ที่นี่นะ แตกตื่นกับความหลากหลายของชีสเนาะแล้วพากันกินกินแล้วก็ไม่จำชื่อว่าไหนมันอร่อย แล้วก็ลองไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่สามารถวกกลับไปอันเดิมได้ เพราะว่าจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร แต่อันนี้เห็นไหมโอจำได้เพราะถ่ายรูปเอาไว้ ของหวานนะคะ ตามด้วยไข่อีสเตอร์ เป็นสูตรคีโตค่ะเพื่อนๆ อันนี้มีpeanut butter อยู่ข้างในด้วย อันนี้น่าจะไม่ใช่คีโตนะ เพราะว่าลูกสะใภ้เขาไม่ได้กินคีโตไง เขาบอกอยู่ว่าอันนี้ไม่คีโต คงให้โอค่ะ เพราะว่าโอไม่เคร่งเนาะ เป็นคีโตไม่ซีเรียส ส่วนอันนี้คีโตค่ะ เป็นของฮิวนะคะอืม ว้าว Look inside have something soft ด้วย อร่อย
Bit like me, really. This has something inside. Mm. Mm.
ของโอไส้ข้างในมันเป็น
Mm.
peanut butter
I can't believe it. Mm. Mm.
อืม
Mm.
อืม Well done แจ็คกี้กับแฮร์รี่
Mm. Mm.
เนาะอร่อย
Right. Mm. Mm. Can't believe that's keto. It's too good.
แจ็คกี้เป็นคนชอบ peanut butter มาก Everything peanut butter she love it นี่ฮิวกำลังจะลองรส peanut butter
It's not keto.
It, it's morning.
It doesn't taste so bad. It's not very sugary, I think.
Tastes wonderful. Not the point.
<laughs>
Mm.
It's good.
Mm.
I know this is extremely weird,
ข้างในชุ่มเต็มไปด้วย
but I promise
peanut butter
you are safe here.
กำลังยืนรอกาแฟ Wait for your coffee.
Yes, in the cold.
Relax with your coffee.
England in April. So damn cold.
ที่บอกว่าประเทศอังกฤษในเดือนเมษายน
Ah.
หนาวมาก พรุ่งนี้พรุ่งนี้มี snow ใช่ไหม Snow coming tomorrow.
That's, that's what they say.
<laughs> Enjoy my cookie.
A cookie, I got a mug of tea, I've got my guide to walking Hadrian's Wall. And it's warm.
And I have my ส้มตำ
Yeah.
อาหารเย็นนะคะ วันเสาร์ที่สาม
No, no,
เมษายนค่ะ
no,
นุนนุนนุน
no,
ของฮิวนี่
no. Here. Go on. Good girl. There you go. Come on. That's a good girl. So you don't need to go on the dining table when we're dining. You bloody do. You wait. I'll get you when you're not looking.
อ่ะฮิว enjoy taste this time it tastes okay or not?
Thank you, darling. I don't know. I haven't had any yet.
อ่ะ
But I'll tell you in about a minute, because it's going to take a long time, just so you've got to keep the camera running.
อย่าลีลาเยอะ เร็ว
I don't make a splash, do I? Still got some battery left.
ๆค่ะ
Are you, are you ready?
หิวกวนน่ะ
Mm. Mm. Mm.
It's okay.
Mm. All right.
Eatable.
No, all right. More than edible, darling.
ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มยี่สิบ โอดูหนังข้างล่างเสร็จขึ้นมาข้างบน หิวเล่นเกมแล้วก็มีแมวนั่งเฝ้า
She's, she's sitting on my notes
อ๋อ
just to help.
น่ารักจังเลย ให้กำลังใจพ่อเล่นเกมให้ลูกเหงา
Not sure about Narak, but
ปะ go to bed go to bed with mommy ปะปะสวัสดีวันที่สี่เมษายนค่ะ อันนี้อาหารเช้าและเที่ยงนะคะ มีไก่ย่างแล้วก็ไข่ต้มกับส้มตำค่ะ
Starting to try and respond to Oxford's lead. I think Cox Dylan Whitaker.
ดินเนอร์วันอาทิตย์นะคะ เป็นน้ำตกเนื้อค่ะ Waterfall beef น้ำตกเนื้อ
right. That's what Jesus would have wanted.
อืม สวัสดีวันจันทร์ที่ ห้า เมษายนค่ะ หิมะตกตามที่พยากรณ์อากาศว่าไว้เลย อาหารเช้าและเที่ยงตอนบ่ายโมงจะครึ่งนะคะ วันนี้โอทานอาหารเช้าเหมือนฮิว
I haven't started mine yet, honestly. It's not half finished.
ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงเย็นใกล้จะทุ่มหนึ่ง ในหมู่บ้านวันนี้มันจะมี มันจะมีรถมาขาย fish and chips เนาะ โออาย ถ้าไปคนเดียวก็เลยต้องชวนฮิวไปด้วย ฮิว
Yes.
Can you be my wingman? Go buy fish and chip with me?
Yes, darling.
Good. Get yourself warm, wrapped up with everything, then it's gonna be cold out there.
No, I'm not gonna get wrapped up when we leave.
อากาศก็เย็นค่ะเพื่อนๆ โอก็คีโตแตก แตกตั้งแต่กินอะไรนะ อะไรนะ egg อะ
What?
Easter egg เออ ไข่อีสเตอร์แล้ว เพื่อนๆไม่เป็นไร
You've still got your...
เดี๋ยวกลับเข้าใหม่
You still have some left of your Easter egg.
เออเดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินข้าวใหม่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ Fish and Chip เวอร์ชั่น food truck ในหมู่บ้านนะคะ ส่วนฮิวก็healthy เหมือนเดิมค่ะคนนี้ สลัดแล้วก็ปลา skipper ลมควัน หิมะตกเดือนเมษาค่ะเพื่อนๆ <laughs> ข้างนอกนี้ ทั้งหนาวทั้งลมทั้งหิมะตกค่ะ
Oh? I challenge you to stand in the garden for a minute.
โอ้ยหิมะตก
Go on. One,
No, you go first.
one minute in the garden.
You go first ฮิว
Oh, dear me. Oh, I haven't got any shoes on.
เดือนเมษายนค่ะเพื่อนๆ หิมะตกนะคะ
Look at the, the way the clouds are moving. Look how windy it is.
อืม นี่เพื่อนๆดู มันควรจะเป็นสปริง แต่มี snow
<laughs> Welcome to spring in the U K.
<sighs> Oh my god. Have fun.
Tell the nice people what the temperature is.
What is it? Minus one?
You said it was minus one, feels like minus six.
Yes.
And when you're cycling, it's gonna feel like even more than that. So this is quite insane.
Maybe it gone up by one degree by now, I think.
Yeah, it'll be fine. Minus five, I can tell. <laughs> Tiki, what's Daddy doing? My crazy neighbour.
I can't say no to him.
เคนชวนฮิวไปปั่นจักรยานอีกแล้ว
I should have just said no, I'm staying in with a cup of coffee.
อืม
That would have been so much easier.
ทิกิไปไหม You wanna go with daddy ทิกิ เอ อ
Yeah, come. Come on then.
Open the door, let's see she will check the weather or not. ไปชิกิ ไปเช็คหน้าบ้านเร็ว Go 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 ทิกิ ไป go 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 เออ ไปเร็ว เออ ไปเร็ว ไปเช็คดูดิ ไป ไปดูดิ ไปเช็คดู ไป เออ หนาวไหม หนาวไหมลูก เอ๊ะ หนาวไหมลูก สลัดขา ถ้าสลัดขาแบบนี้หนาวใช่ไหมลูกอะอะลง อะ บาย ดินเนอร์วันที่เจ็ดเมษายนนะคะ เป็นหมูผัดขิงค่ะ กับไข่เจียวหมูสับ นี่ของโอนะคะ ในที่สุดโอก็มีหมอนข้างนอนกอดละ <laughs> เป็นโรคติดหมอนข้าง อันนี้ซื้อหมอนจากอเมซอนมามันจะเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ยาวมาก ยาวเลยคือมันไม่ใช่แบบที่คนกอดหมอนกอดไง หมอนกอดในอเมซอนก็ไม่มีขาย ก็เลยซื้อมาแล้วปรากฏว่ามันใหญ่เกิน วันนี้โอว่างโอก็เลยแยกนุ่นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาผ้าขาวบาง มาเย็บเป็นไส้ข้างในเอาเอง อันนี้ทำอันนี้ทำเล็กไป ส่วนอันนี้ก็ใหญ่ <laughs> อันนี้ใหญ่แต่นุ่ม ส่วนอันนี้เล็กแต่ว่าแน่น ก็เลยเดี๋ยวค่อยเลือกเอาว่าฮิวจะกอดอันไหน โอ้ยดีใจค่ะ ได้หมอนข้างละ โอ้ น่ารักจังเลยทิกิ เอ๊ะมันอ้อนพ่อใช่ไหมเนี่ย So sweet.
So very sweet, aren't you?
Sweet cat, Tiki, very sweetie cat. You know how to do it?
I know what to press to see if it... It's the lockout button, which I think...
How we how we know that is can fixable or it have to change? We have to call the guy
Let me see, the, because I can t- tell by the noise.
to come and look.
This is the lockout button.
That is the reset button. How this heater is fifteen year already?
That is reset button. รู้สึกว่าเครื่องฮีเตอร์จะกระปุด ขอให้ไม่กระปุดนะ เรายังไม่พร้อมที่จะเสียตังค์ สวัสดีวันอังคารที่ แปด เมษายนค่ะ ฮีเตอร์ที่บ้านเสียนะคะ เลยหนาวมาก <laughs> เลยต้องใส่อะไรให้มันอุ่นๆ มาดูอาหารเช้าวันนี้กันค่ะ
Looks
หน้าตาก็จะพังๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันทำจากแป้งอัลมอนด์ พยายามทำคีโตค่ะ โอพยายามทำ sausage roll แต่มันออกมาได้แบบนี้ <laughs> นั่นของฮิว Right Hugh you have to taste it.
All right. Hope, I just hope it's warm. I'm cold. Hmm.
Sorry, it's very, very falling off like that.
Yeah.
<laughs> Don't make a mess, please.
I didn't mean to make a mess. Mm. Just eating with your fingers.
Put your head close to it because it really crumble. Sorry, it's
It's crumbly, but it tastes, the crumbly tastes good.
it's crumbly because it's almond flour is not a.
It's like, it's like shortbread, or it has the consistency of shortbread.
Well, I have to come up with solution something to make it not too much crumble like that.
Hmm. Tasty though.
อร่อยไหม
Hmm. Oh, yeah. Thank you.
ยังไม่ประสบความสำเร็จครั้งหน้า ด้วยความที่ฮีเตอร์มันกระปุดเนาะ เราก็เลยต้องซื้อแบบ electric มาค่ะเพื่อนๆ เครื่องเล็กๆ ฮิว
Yes.
Thank you that you sorted out the heating system is back on.
Yes. Well, thank you to our neighbour, really. He did it for us.
ระบบทำความร้อน heating เรากลับมาทำงานแล้วนะคะ ได้ engineer มาดูให้เพราะว่าเพื่อนบ้านมีสายตรงค่ะ ต่อสายตรงเรียกมาให้เลย มาดูอาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็นเบอร์เกอร์แบบไร้แป้ง ทานกับกิมจิฝีมือโอ แล้วก็ sweet potato เหมือนเดิม ส่วนนี้โฮสบายอะลูกนั่งท่านั้นนะทิกิ
Thank you, Tiki. I can move my legs again. The second time today I've been jumped.
Hmm?
You in bed?
No, I play game. สวัสดีนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ <laughs> Welcome to O Life Vlog ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราสองคนกำลังจะไปช้อปปิ้งประจำสัปดาห์ที่ Tesco วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ เก้าวะ เอ๊ะแปดปะ Today is eight or nine อยู่
Yep.
nine วันศุกร์ที่ เก้า
I don't know.
เมษายนวันนี้
It's eight or nine.
น่าจะวันที่เก้าแล้วเมื่อวานนี้วันที่แปดวันเลิกดีเปลี่ยนกระเป๋าตังค์วันนี้วันที่เก้าวันศุกร์จริงๆเราว่าจะไปวันเสาร์เพราะว่ามันจะมีตลาด farmer market เนาะแต่ แต่ถ้าไปวันเสาร์ปุ๊บไป farmer market เสร็จปุ๊บก็ต้องไปเทสโก้ต่อว่าเทสโก้วันเสาร์คนจะเยอะก็เลยไปเทสโก้วันนี้ส่วนพรุ่งนี้ก็ไป farmer market ค่ะ อยู่ที่นี่ก็จะไม่มีไฟเขียวไฟแดงก็ใช้วงเวียนเอานะคะ นี่ โอ้ชอบมากเลยดูเห็นเมืองไหมเป็นป้อมขึ้นเป็นภูเขาเลย บ้านภูเขาของบ้านแต่วันนี้เราไปซื้อของที่เทสโก้ก่อนแล้วก็ตามด้วยเวโทรสเพราะว่าฮิวชอบกินช็อกโกแลตที่เวโทรสตึงตึงเทสโก้เอ็กซ์ตร้าที่นี่เรียกเทสโก้บ้านเราเรียกโลตัส <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมพอไปอยู่เมืองไทยต้องเติมโลตัสงงเหมือนกัน
Very soon I'll be able to go and sit in Costa while you go shopping. <laughs>
You want?
Can't now, it's not open yet. Next week. Oh, no, not, not, no, it'll be May, won't it, before it's open inside.
อ่า Good plan นะ plan ของฮิวในอนาคตให้โอเข้าไปซื้อของช้อปปิ้งฮิวจะนั่งกินกาแฟรอที่คอสตาคอสตากาแฟไม่อร่อยเลยกาแฟ
I don't care, it's better than, better than shopping.
กาแฟเหมือนน้ำล้างแก้วนี่ไม่อร่อยเลย
Do you want a shitty coffee or do you want to go shopping? I'll take the shitty coffee, thank you.
อาหารเช้าวันนี้นะคะเป็นมาม่ากิมจิค่ะ ส่วนของฮิววันนี้พิเศษมีเห็ด แล้วก็
Already started.
ไข่เจียวโดยโอ And read the newspaper. Show me what you what you reading.
This is our, it's our local newspaper.
เป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นชื่อ Hexham Current เอา
The Hexham Courant.
Coron เหรอ ไม่ใช่ Current เหรอ
Well, it's, it's French, so Courant, I think.
แล้วก็ที่ฮิวเอามาอ่านเพราะว่าฮิวจะได้รู้ ว่าเขาเขียน
It's our, it's our leading, it says it's our leading weekly newspaper.
เกี่ยวกับอะไร อืม
That's because it's our only weekly newspaper.
มี only one.
ดินเนอร์วันนี้ง่ายๆนะคะ สเต็กกับแตงกวาดอง It's okay minimal ค่ะนี่
It's fine, thank you. It's just, I, I don't. You gave me a very big breakfast, and we've done absolutely nothing since then.
Okay, then enjoy your minimal dinner.
Although we chose.
พร้อมเข้านอนใช่ไหมลูกทิกิเออนอนเป็นนางพญาเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog วันนี้นะคะ วันนี้ก็มีข่าวเศร้าของประเทศอังกฤษเนาะ แต่ท่านก็ใช้ชีวิตแบบอย่างมีความสุขแล้วค่ะ ใช้ชีวิตคุ้มแล้วเนาะ ก็ขอให้ท่าน rest in peace เนาะ เราก็ต้องตายกันทุกคนค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ดูแลสุขภาพ ขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog วันต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
<laughs>